สวัสดีค่ะ แม่มารีวิวบ้านใหม่ให้ดูอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายให้ดูค่ะ มารีวิวอีกแล้วค่ะใช่ค่ะเพื่อนๆ ก่ออิฐบล็อกนะคะก่ออิฐมวลเบาค่ะ ช่างก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนกันนะคะ คุณแม่มาถ่ายทำให้ดูอีกแล้วค่ะ ตรงห้องคุณแม่ใส่กระจกกว้างเลยค่ะกำลังตีอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ตรงห้องคุณแม่นะคะ กำลังใส่กระแบบตีเป็นกระจกนะคะ เป็นกรอบนะคะเพื่อนๆ เป็นกระจกรอบบ้านเลยค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องคุณแม่นะคะ ทิศเหนือค่ะ ห้องคุณแม่จะเป็นกระจกแบบนี้เลย กระจกรอบบ้านเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงดาดฟ้าบ้านเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นดาดฟ้าค่ะ คุณแม่มารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก่ออิฐมวลเบานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องลูกชายนะคะเพื่อนๆ ทางด้านนี้จะเป็นห้องลูกชายค่ะ ใส่กระจกเหมือนกันนะคะ ใส่หน้าต่างแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะออกทางครัวค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะออกหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอีกหนึ่งห้องนะคะเพื่อนๆ เป็นห้องลูกสาวค่ะ นี่เลย นี่อีกหนึ่งห้องนะคะ ก็มีกระจกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ห้องคุณแม่ค่ะ ห้องคุณแม่สวยที่สุดเลย มีกระจกกว้างขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นบานกระจกกว้างเลยนะคะ ห้องคุณแม่อยู่ทิศเหนือเลยค่ะ ห้องลูกชายอยู่ทางทิศตะวันตกค่ะ ห้องลูกสาวก็อยู่แบบต่ำจากคุณแม่หน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะชมวิวได้เลยนะคะ ชมวิวนอกบ้านได้อีกด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ บ้านเราติดถนนค่ะ นี่เลย มีรถวิ่งผ่านคุณแม่ก็ว่าจะขายต้นไม้นะคะ คุณแม่ว่าอยากจะขายต้นไม้หน้าบ้านนะคะ ที่เรายังกว้างอยู่ค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ หลังบ้านของเราจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆกินไอติมเปล่า กินไอติมเรียกมาเลย โบกินไอติมเปล่า เออ เท <laughs> บอกให้กินไอติมไหมจะเลี้ยงช่างค่ะ ช่างบอกไม่กิน ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะเพื่อนๆ มีวิวด้วยค่ะ บ้านคุณแม่ต่อไปคุณแม่ก็จะถ่ายให้ดูสวยๆทุกวันเลยค่ะ คุณแม่อยากจะขายของหน้าบ้านนะคะ เพราะหน้าบ้านมันกว้าง คุณแม่จะเอาต้นไม้มาวางค่ะ แล้วก็ได้ชมไปด้วย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ ฝากกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็มารีวิวให้ดูจ้า ช่างมาก่อปูนก่ออิฐบล็อกแล้วนะคะ อิฐบนเบาค่ะ ใส่ปูนนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ นี่เลย อิฐจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก้อนสีขาวๆแบบนี้นะคะ ช่างก็มาก่อได้รอบๆเยอะแล้วนะคะ เรื่อยๆ แบบนี้เลยค่ะ เริ่มกั้นเป็นห้องเป็นห้องแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ช่างต้องมานอนนี่เลยนะเนี่ย เฮ้ยโบแกนอนนี่เถอะ ไม่ต้องกลับบ้านหรอก
นอนไม่ได้ที่แม่เวลาเราขนอิฐเข้าขวางของขวางอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ก่อเสร็จทีเดียวนะมันต้องทำของหน้าต่างแล้วมาก่อที
อ๋อ
มันก็จะวนไปวนมาเนี่ยที่นอนมันไม่มี ก็ต้องขนของหลบถูกไหม
ใกล้จะเป็นความจริงแล้วค่ะเพื่อนๆ เขาก็มาเก็บมาฝาดนะคะ เก็บฝาดแล้วเดี๋ยวก็ดูเตียนค่ะ กว้างมากเลย นี่เลยจากก่อผนังขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ ห้องคุณแม่ค่ะ ตรงนี้ห้องคุณแม่ค่ะ ตรงนี้ก็รื้อออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ใต้ถุนตรงนี้ที่ตีไว้ก็รื้อออกแล้วนะคะ กำลังรื้อไม้ออกค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ช่วงนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นโชว์หน้าบ้านนะคะ เป็นแบบดาดฟ้าค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ เขาตีออกนะคะเพื่อนๆ ตีไม้ที่ดามออกหมดแล้วค่ะ ทางนี้เลยค่ะ กำลังก่ออิฐบล็อกค่ะเพื่อนๆ อิฐบนเบานะคะ คุณแม่ก็ไม่รู้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่มารีวิวให้ดูค่ะ ฝนมาเด้อ ฝนมาเด้อ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ คุณแม่มารีวิวให้ดูค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใกล้เป็นความจริงแล้วค่ะ วันนี้ช่างมาก่ออิฐแล้วนะคะ อิฐมวลเบาค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะได้อยู่บ้านหลังใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็รอบๆบ้านเราค่ะ สวยค่ะ ทีนี้นะคุณแม่ก็จะถ่ายวิวให้เพื่อนๆดูทุกวันเลยค่ะ วิวด้านนี้สวย วิวด้านนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปนี้คุณแม่จะมีวิวสวยๆให้เพื่อนดูแล้วค่ะ วิวรอบๆบ้านเราค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย